กราบสวัสดีมิตรทั่วแดนแฟน YouTube ผมบ่าวก๊อตหัวกูดทำช่อง YouTube อีสานชาแนลฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวก๊อตแน่แม่แฟน YouTube ทุกคน
สวนรุกขชาติน้ำผุดทับลาว
เมื่อเช้าขายของมันคุ้มบ่
คุ้มแต่เทศกาลนี่แหล้ว
นี่แล้ว
สวัสดีครับผมบ่าวก๊อตอีสานชาแนลครับ มื้อนี้พาลูกๆหลานๆมาเล่นน้ำครับผมพาลูกชายมาเล่นน้ำ พาแม่ยายมา กินข้าวกินน้ำ
ตัวตึงไหม
เที่ยวสถานที่ท่องเที่ยวครับน้ำผุดทับลาวครับผมมาครับ
ตัวตึงมาแล้วครับ
ตัวตึงครับคุณอ่ะตัวตึงอ่ะ
สวัสดีครับ
ลูกแหล่งลูกแหล่งครับลูกแหล่ง
โอเค ไปลูกไป
มึงมาดิ มึงมาเข้ากล้องดิ
วันนี้วันอาทิตย์ วันที่ที่เท่าไหร่ฮะ
วันอาทิตย์ที่เก้า
วันที่ที่เก้า โอ้คนหลายพี่น้องครับ กะห่อข้าวห่อน้ำมาครับมาซื้อน้องอยู่น้องกิน ตำส้มปิ้งไก่ไป ครับผมอย่างนี้ครับผมไปครับ ลุย โอ้ลูกไก่
ไปเจอกันด้านล่างเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม ลงมาถึงนี่กะ มีรางวัลที่หนึ่งครับ รางวัลที่หนึ่งรางวัลที่สองสาม นะครับครับผมนะครับ โอ้เลขเด็ดๆทั้งนั้นเลย นะครับเด้อผู้ใดสนใจ
ผู้ใดมาเที่ยวก็แวะได้เด้อจ้า
ใครมาเที่ยวแวะซื้อ
อันนี้เป็น
นะครับ เสื้อ ยี่สิบบาท ลูกน้อยครับของลูกน้อย
โอ้กางเกงตัวละยี่สิบบาท
ตัวละน้อยโอ้งามงาม ขออนุญาตถ่ายนะครับ สินค้าอะไรครับ
มาเที่ยวกันได้นะคะน้ำผุดทับลาวอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ
ครับ
โอ้เสื่อมัดย้อมพี่น้องเสื่อมัดย้อม
สวยเลย
อันนี้จะเป็นร้านเสื้อมัดย้อม
สวยครับนี่ครับโลโก้ ครับ
น้ำผุดทับลาว
โอ้น้ำผุดลาวมีหลายสีให้เลือกครับ ดำแดงเหลือง โอ้ชุดว่ายน้ำก็มีครับผมชุดว่ายน้ำ
ไปเล่นสวนน้ำบ้านเรา
รองเท้าก็มีด้วย รองเท้าก็มีครับรองเท้า นี่ครับอู้งามนี่งามงาม นี่ครับโอ้งามพี่น้องนี่ นี่งามครับ เอ็มเบอร์ เอ็ม เอสโอ้งามงามพี่น้อง
ฝั่งนี้ก็จะเป็น ร้านของกินนะคะ ของกิน
นี่เลย โอ้เสื้อสวยๆทั้งนั้นเลยครับ เสื้องามๆเลยพี่น้องเลย ข้าวหลายอย่าง ไปไหว ปกปักรักษาลูกหลานทุกผู้ทุกคนเด้อ ตามปูนะ
เฮ็ดคลิป
ป่วย เฮ็ดคลิปไปคน
ช่อง YouTube บ่าวก๊อตอีสานชาแนลให้ดังปังๆเด้อปู่เด้อ
เด้อ มาครับนี่คือจุดที่ จุดที่ลึกที่สุด ที่อ่าเป็นตำนาน อ่าบ่ก็การูปพ่อคร่าวๆรูปพ่อสังเกต แต่ก่อนนั่นน่ะมีอ่าว่าได้อยู่เนาะอ่ามีทหารนั่น อ่าทหารทางลาวเพิ่นมาตั้งแคมป์ตั้งหยัง อ่าแล้วมาค้นพบค้นพ้อ ที่บ่ก่อนฮู้มาก็ประมาณนี้แหละครับว่าเป็นทหารลาวน่ะมาตั้งแคมป์ตั้งหยังมานี่มามาพบมาพ้อจังได้เป็นชื่อนี่นี่ขึ้น น้ำผุดทับลาวขึ้นครับ
น้ำมันผุดขึ้นอยู่หม้องหัวนี่
นี่ครับจุดที่ลึกที่สุด แล้วก็ผุดขึ้นมาจาก จากใต้ดินพี่น้องครับ นี่ครับ โอ้น้ำเป็นสีมรกตเลยนะครับ เป็นสีมรกตเลยนะครับ จุดที่ลึกที่สุด
ตรงนี้คือห้ามลงด้วยจ้ะ
เขตห้องห้ามนะครับนี่ ห้ามห้ามห้ามลงเด็ดขาดเลยครับ นี่ครับเพิ่นที่มีจุดห้ามครับนี่นี่ครับนี่ครับ
อัน ตรงตรงนี้ก็ลึก
ครับ ครับลึกครับจุดห้ามเลยครับ แต่ก่อนพุ่นเพื่อนให้ให้ให้เข้าเรียนอยู่ครับวันนี้มันอันตรายหลายเพิ่นก็เลย ให้ให้หยุดเลยนี่ครับนี่นี่มีลวดหนามครับลวดหนามกั้นเลย ลวดหนามกั้นพื้นที่ พื้นที่อันตรายครับนี่ลึกที่สุดครับนี่ลึก คันที่เล่นเล่นช่วงล่างพุ่นนะครับผม ไปเล่นช่วงล่างพุ่น โอ้คนหลายครับพี่น้องมื้อนี่ คนหลายมาเที่ยววันหยุดสงกรานต์เนาะใกล้สงกรานต์แล้ว บางคนก็หยุดยาวพี่น้อง นี่ครับพื้นที่สงวนและอนุรักษ์ต้นน้ำผุด แม่นโอ้เพิ่นสงวนไว้
ห้ามลงเล่น
ห้ามเลยครับผม
โอ้เพิ่นห้ามเข้าแต่กี้ได้มาโดดอยู่แต่กี้
ครับแมน แมนเลยตรงที่กินเลยได้เยอะวันนี้เพิ่นห้ามครับ
ไง
อยู่บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
เขาจะเล่นได้กันนะเห็นไหม
โอ้คุยกับแม่ก่อน
เห็นไหม
คุยกับแม่ก่อน
ไปใส่น้ำไหม
สนุกไหม
เย็นไหมมาบอกสิมาบอกสิเย็นไหม
มันมาอยู่ อันนี้กับเจ้ามันเป็นกับเด็กน้อยรู้
เออ ทำไหน เจ้าอยู่นี่
แม่บอกว่าครั้งหน้าเอามา เอาของตัวเองมา
เอาของเองมา
ของตัวเองซื้อแล้ว
เออครับ
เดี๋ยวรอบหน้าเอามายิงกับกัปตัน
เออมาได้กับกัปตัน
เอากัปตันมาด้วย
เออ เออกัปตันมาด้วย
ตัวเอง
เอา
รอบนี้ตัวเองไม่ได้เอามา
เออของตัวเองอันใหญ่อยู่บ้านอ่ะ
ของของพี่อันนั้นก็ได้อยากอยาก
เอาไอ้พี่เขา
เอาของพี่เปาซื้อมาจะไปเล่นของพี่เปาได้ไงลูก
พี่เปาพี่เปาเล่นก่อนลูกพี่เปาอยากเล่นโอ้โอ้อันหัวแล้ว แตก
แค่ตั้งแต่เขาแตก
เอาดิ
ฮะ
นี่นี่
ไอ้กับเบิ้งไหมล่ะ
เอา เล่นโลกหัว จ้าบาทล่ะจ้าบาทล่ะ
แปะเจ็ดสิบบาท
เจ๊กี้โอ้บ่เป็นหรอก
เออ
อ่ะอ่ะ
ไม่หยัง
เอาไป เป่าให้น้องเล่นหน่อยนึงแต่น้องกระเบื้อ เอา
เอาไปเอาไปเรียนเอาไปเอาเรียนเดี๋ยวน้องเรียนน้องนึงไปเอา
ไม่ได้จ้าไม่ได้
เดี๋ยวไปยิงไปปอมันอ่ะ
จ้า อย่าไอ้เจ๊
เอาดิ
อย่าไปโดนยิงแม่อย่าไปยิงแม่อย่าไปโดน
ทำไมมันสูงจังเลยครับ
อ๋อทำไมมันออกอย่างนี้ล่ะ
เอาบอกพี่น้องดูพ่อมาบอก
ฮะฮะ
บอกพี่น้องรู้เย็นมั้ย
โอ้เย็นไหลพี่น้องครับผม โอ้คนไหลครับเย็นเย็นน้ำมันเย็น น้ำก็ใส่พี่น้องใส่น้ำใส่ดีดีครับ เย็น ครับมาเถอะครับเด้อ น้ำผุดทับลาวครับผม
เอา
อำเภอคอนสารเนาะไม่นบ่ อำเภอคอนสาร
ไม่ไม่
จังหวัดชัยภูมิ
มาดู
ครับจังหวัด
ชัยภูมิ
อำเภอชัยภูมิ
จังหวัดชัยภูมิ
โอ้จังหวัดชัยภูมิพี่น้อง
โอ้โบเมน
อำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิ พี่น้อง
หนูเอาไปทำอะไรลูก
เอาไปทำฟืนครับ
เอาไปให้ใคร
เอาไปให้พ่อ
หนูเป็นลูกพ่ออะไรลูก
พ่อกอดครับ
พ่อก็ทำช่อง YouTube เหรอ
ครับ
หนูชอบไหมล่ะ
ครับครับพ่อกอตอีสานชาแนลครับ
โอ้โหสุดยอดไปเลยเยี่ยมทำไงลูก โอเค